สวัสดีครับ อยู่กับผม Mr. Jafar กับเกม Crypto Ball Z นะครับ อันนี้ผมจะมาชวนทำ Airdrop นะฮะ มารับ Airdrop กันเป็น Airdrop ล่าสุดนะครับ ที่เขาเพิ่งปล่อยมาเมื่อเร็วๆนี้ ก็แจกเหรียญเกมเนาะก็ทำไว้เผื่อดวงคุณได้นะ แล้วก็จะบอกว่าตัว Airdrop นี้ไม่มีเล็บนะครับ ง่ายมากเลยคือคุณแค่ทำตามที่เขาบอกก็คุณก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นตั๋วฟรีไปละ เกมนี้จะเปิดภายในวันที่ 11 เดือนหน้านะครับ ถ้าไม่เลื่อนนะ แล้วก็เขาเพิ่งปิดประมูลตัว NFT ไปนะฮะ ก็เรียกว่าประมูลดุเดือดเหมือนกันนะฮะ ต่ำสุดอยู่ที่ราคาประมาณ 40,000 เนาะ แล้วก็แพงสุดอยู่ที่หลักล้านหลักแสนนะครับ ขอโทษทีฮะ อ่ะ ก็อย่างแรกเข้ามานะครับ คุณก็ล็อกอิน Google แล้วก็ Twitter Discord ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็กดเข้าไปที่ตรงเนี้ยครับ มันก็จะมีให้เรา retweet เนาะ พอเรา retweet เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นตัวที่เราล็อกไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นอีเวนต์ให้เราทำนะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปที่ผมทำไว้แล้วทำเสร็จไว้แล้วแล้วกันน่าจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะ สักครู่นะครับ กลับมากันที่พอเราทำอันแรกเสร็จแล้วเนาะ มันก็จะเด้งภารกิจขึ้นมาให้เราทำตามนี้นะฮะ เนี่ยครับทำตามนี้เลยก็ลองดูนะครับทำไม่ยากครับ อย่างแรกเลยคุณกดเข้าไปที่ตรงนี้ครับสีเขียวๆตรงนี้จะมีให้กดเนาะของผมมันทำไปแล้วเนาะผมอาจจะไม่ได้จับมือทำแต่ว่าก็อาจจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ อย่างแรกคุณก็กดเข้าไปเหมือนข้อแรกเลยครับทำการ retweet เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอบคำถามข้อแรกนะครับ ข้อแรกนี้เขาจะแค่ตอบคำถาม คุณก็หาคำตอบได้จากทวิตตรงนี้ แต่ในเมื่อคุณมาดูคลิปช่องผมแล้ว ผมก็จะให้คำตอบกับคุณไปเลย คุณก็ใส่ตามที่ผมบอกได้เลยนะ คำตอบข้อแรกนะฮะเขาจะให้เราหาตัวอักษรใส่คำนะฮะ โดยที่มีตัวอักษรขึ้นต้นคือตัว H นะครับ แล้วก็ใช้ word 5 คำนะฮะ ก็คืออันนี้ให้คุณตอบเป็นเหรียญเกมเนาะ เหรียญเกมคือเหรียญอะไร ก็เหรียญนี่เลย ตัวนี้เลยฮะ HERCO นะฮะ ใส่เข้าไปเลยครับช่องนี้ ส่วนอันนี้ก็ retweet เหมือนกับช่องข้างบนเลยครับทำเหมือนกันเด๊ะเลย ส่วนคำตอบของข้อนี้นะครับ เขาจะให้เราใส่เป็นตัวอักษรเดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นตัวอักษร 5 ตัวเหมือนกัน แต่ขึ้นต้นด้วยตัว D เนาะอันนี้คือเราสามารถดูตรงนี้ได้นะ ดูข้อ 2 ได้ ที่เราจะดูข้อ 2 เนี่ย ก็คือมันจะเป็นคำว่าโดนนะครับคุณใส่คำว่าโดนไปเลย ลองสะกดดูเนาะ ส่วนข้อ 3 ก็ทำเหมือนกันครับในการที่ retweet นะครับ retweet เหมือนกันเลยครับ แล้วก็ ข้อ 3 เนี่ยเขาจะขึ้นต้นด้วยตัว C ตัว C ขึ้นต้นมาให้เนาะเป็นตัวอักษร 9 ตัวนะฮะคุณก็ใส่คำว่า commander นะครับ คุณสามารถดูตรงนี้ได้นะ มันจะมีเขียนบอกอยู่ในหน้าตอน retweet นะฮะคุณลองหาคำดู คือแค่ใส่คำว่า commander นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็เอากระเป๋าเลขรหัสกระเป๋า Wemix ของเรานะฮะมาใส่นะครับ เอาเลขกระเป๋ารหัส Wemix ของเรานะครับ ไปหาใน wallet เลยครับ เอามาใส่นะฮะ เท่านี้ครับ พอขึ้นเครื่องหมายถูกทุกข้อเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเกมเปิดวันที่ 11 นะ ยังไงก็แวะเข้ามาทำกันนะฮะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะ ทำไม่ยากนะครับ ถ้าสงสัย ตรงไหนก็แวะเข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube ได้นะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปไว้ด้วยนะครับ ถ้าต้องการให้อธิบายเพิ่มเติมหรืออยากได้ข้อมูลตรงไหนก็บอกเข้ามาได้ทางเพจหรือทาง Facebook แล้วก็ YouTube ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ